เย็นไหม เย็นใช่ไหมนาวินน้ำเป็นไงบ้าง
ว่าเย็น
เย็นขึ้นงั้นขึ้นเถอะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอทำไมไม่ขึ้นอ่ะชอบเหรอ
ไม่อยากฉันชอบอ่ะ
ขึ้นเถอะ
เฮ้ยไม่ขึ้นเหรอขึ้นนะ พอแล้วไปขึ้นขึ้นขึ้น
เล่นน้ำอยู่อ่ะ
มันคือบวบยักษ์นั่นเอง
ไปค่อยๆเดินลูก
เนี่ยต้นสตรอเบอรี่เรา เอาไปดูดอกไม้ไป
วันนี้เรามากินข้าวริมน้ำตกกันว่าน้ำมันเป็นยังไงอะลูก เย็นใช่ไหมนาวินน้ำเป็นไงบ้าง
ว่าเย็น
เย็นขึ้นงั้นขึ้นเถอะ ไม่ขึ้นเหรอทำไมไม่ขึ้นอ่ะชอบเหรอ
ไม่อยากฉันชอบอ่ะ
ฉันชอบโอเค ชอบมากไหม
น้ำทะเล
น้ำตกลุงไม่ใช่น้ำทะเล
เป็นไงเปียกไหมวินหนาวไหม
ขึ้นเถอะ
เฮ้ยไม่ขึ้นเหรอขึ้นนะ พอแล้วไปขึ้นขึ้นขึ้น
เล่นน้ำอยู่อ่ะ
เหรอ
เล่นน้ำอยู่
ชอบไหมนาวินชอบไหมครับ ชอบไหม เอ้ยเอ้ยมันเย็น เอ้ยมันเย็นนะเนี่ย ให้พี่ว่าอาบไหวไหม อย่างนี้อาบไหวไม่ไหว เป็นยังไงไม่ไหวทำไมไม่ไหวอ่ะ
ก็น้ำมันหนาว
หนาวมาก
พี่ว่ากินอะไรอยู่อะ
เป็นไก่ย่าง
ข้าวเหนียวกับไก่ย่างเหรอแล้วนาวินอ่ะนาวินกินอะไรครับ กินเส้นโอเคข้าวกันเสร็จละ ขอลงไปนั่งห้อยขาต่อ แล้ววินทำไมไม่เดินอ่ะ วินหนาว
นี่มันอะไรกันเนี่ย มันคือบวบยักษ์นั่นเอง
ไปค่อยๆเดินลูก เราจะไปดูอะไรกันเนี่ย
เอามาดูสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ สวยไหม ว่าเนี่ยต้นสตรอเบอรี่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ย ต้นสตรอเบอรี่เรา แต่มันยังไม่มีลูกเลยเนาะ ใช่ เอาไปดูดอกไม้ไป ไป
ไหนดอกไม้ตรงไหนสวยพี่พลอยอยากดูตรงไหน
มาดูนี่ตรงนั้นสีม่วงเต็มเลย
แล้วไหนมันมีดอกไม้อะไร
สวยไหม
สีม่วง
สีม่วงมันดอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ดอกอะไรเล็กๆอะ
เอออย่าไปดึงออกมานะจับอย่างเดียวอย่าไปดึงออกมานะของเขานะ อย่าไปดึงออกมานะจับได้แต่อย่าดึงนะ
ดอก
สวยไหม
เออสวยไหม
อันนี้เขาเรียกต้นหงอนไก่ปะ
หงอนไก่เหรอเนี่ย
อันนี้มันคล้ายๆลูก
อ่า
จับได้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 เด็ด
จับได้จับได้
ที่เป็นลูก แม่เดิน
ดูไหมล่ะ มันมีลูกสตรอเบอรี่เหรอมันไม่มีอะสิ
มันไม่มีหรอกไปเดินดูได้ไปเดินดูต้น
เดินดูได้มาเดี๋ยวเดินมา เนี่ย มันจะมีลูกสตรอเบอรี่เนี่ยออกมาจากตรงนี้ เห็นไหม
สีแดงๆนี่คือใบมันนะ
เออแต่มันยังใช่มันยังไม่ออกลูกเดี๋ยวมันจะค่อยๆออกมาเป็นก้านออกมา
ถ้ามันโตมันก็จะค่อยๆออกมา
ใช่
อ่ะ
อ่ะไปสิไป
ไปอย่าไปดูตรงนู้นอ่ะไปนาวินเดินตามพี่วาไปลูก
เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปนี่แล้วก็เดินวนออก
พี่วาอยากถ่ายรูปกับดอกไม้ อ่ะนาวินไปดูพี่วาสิ
อ่ะระวังพ่อเดี๋ยวพ่อให้ดู
นาวินอยากถ่ายรูปกับดอกไม้ไหม
มองพ่อด้วยมองพ่อด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ครับ
อ้าว bye bye เพื่อนๆหน่อยเร็ว bye bye นาวิน
บ๊ายบายบ๊าย บาย
bye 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 วันนี้สนุกไหม
วันนี้สนุก
โอเค ไปแล้วครับ